มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พยาบาลจับโป๊ะ ญาติส่งข้าวให้ผู้ป่วยโควิด วันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมาได้มีการเผยแพร่คลิปจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสนามแห่งหนึ่ง ที่ได้ดูแลผู้ป่วยติดโควิด สิบเก้า นะคะ โดยได้โพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความว่า ข้าวผัดกระเพรายัดไส้บุหรี่ อย่าหาทำ ผู้ป่วยโควิด และมีข้อความในคลิปที่ระบุว่ามีสายรายงานว่าจะมีการยัดไส้บุหรี่ในข้าว เมื่อญาติผู้ป่วยโควิดเอาข้าวมาส่ง ให้ผู้ป่วยพร้อมยัดไส้บุหรี่มาด้วย ซึ่งในคลิปจะเห็นได้ชัดว่าเมื่อพยาบาลได้รับข้าวกล่องดังกล่าวมาจากญาติผู้ป่วยรายหนึ่ง เธอจึงทำการสุ่มตรวจดู และเมื่อลองเขี่ยข้าวออกสักพักหนึ่งก็เจอว่ามีบุหรี่หลายมวนถูกใส่เอาไว้ในถุงพลาสติกในกล่องข้าวจริงๆค่ะ หลังคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็มีผู้คนส่วนมากนะคะ มาแสดงความคิดเห็นว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเนื่องจากคนป่วยโควิดนะคะ เสี่ยงและปิดเสียหายอยู่แล้ว แต่ว่าญาติกลับนำบุหรี่แอบมาส่งให้แบบนี้ ยิ่งทำให้ร่างกายของผู้ป่วยย่ำแย่ และขอชื่นชมเจ้าหน้าที่พยาบาลที่ดูแลคนไข้อย่างดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ